ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหม่องปะครับ
ครับคุณหม่องครับ
โอเคคุณหม่อง
คุณหม่องน่ารักจังเลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่โทรมาร่วมสนุกกับทางรายการของเรา
ครับผม
ครับผมตกลงหม่องให้คะแนนทีมของน้อยมี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ครับ
แต่อย่างนี้หม่องต้องมีจุดยืน
พี่หม่องอะ
เออไม่เคิมด้วย
เชียร์น้องเฟรมครับ
นี่
เอาแล้ว
อยู่จังหวัดไหนครับผม
เราอยู่ขอนแก่นครับ
ไม่น่าล่ะ
อยู่บ้านเดียวกันด้วย
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันเราต้องให้เขา
ยาวเลยเจอเด็กมขอเข้าไป
สวัสดีครับ
นะครับผมเอาล่ะคุณหม่องครับ
ครับ
ที่ขอนแก่นอากาศร้อนไหมครับ
อากาศ เย็นๆตอนค่ำนะครับตอนกลางวันจะ ร้อน ครับ
ร้อนมากไหมครับร้อนมากไหมครับ
ร้อนมากครับร้อนมาก
ร้อนมากนะแล้วที่อารมณ์หงุดหงิดเนี่ยคุณหม่องคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศหรือว่าเพราะคนที่ทำให้หงุดหงิด
เพราะน่าจะเป็นเพราะอากาศนะครับ
อ้าว
บางทีเหตุผลกับเรื่องจริงมันก็คนละเรื่อง
อย่างนี้แถวบ้านเรียกหลอกให้เสียแล้วเลี้ยวกลับโอ้โห
ไม่แน่ อาจจะบอกชอบอากาศแต่ให้คะแนนเต็มก็ได้
อุตส่าห์ดีใจหมด
อย่างเวลา
ใจเย็นต้องฟังก่อนมอง
ฝนตกอะครับเวลา
อากาศได้ไหม
ครับเวลาไปไหนออกไปไหนก็รู้สึกมันหงุดหงิดรำคาญฝนตกอะครับ
อ๋อ
คุณหม่องเป็นคนที่มีเหตุผลมากเลยอะค่ะ
สับขาหลอกมากอ่ะครับผมนะฮะแล้วคนล่ะไม่ทำให้หมองอารมณ์ร้อนขึ้นมาบ้างเลยเหรออารมณ์เสียไหม
ไม่ครับปกติเห็นหน้า
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ไม่เลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ทำให้หมองอารมณ์เสียเลยล่ะ
เพราะเวลาเห็นรอยยิ้มน้องเฟรมก็สดชื่นนะครับ
งั้นแก้ได้ไหมครับแก้คำตอบได้ไหม
เพราะฉะนั้นแล้ววิเคราะห์มาแล้วมอง
วิเคราะห์มาแล้วว่า ฝั่งน้องเฟรมน้องต้นครับ
ขอบคุณมองด้วยครับ ร้อยแสดงว่าไม่เคยมารายการพี่
จอยโทรมาด่วนนะคะแฟนคลับเฟรมก็โทรมาโหวตเราได้
ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับผมชอบสับขาหลอกถูกต้อง
ขอบคุณมาก
คือไปเซมาทางนู้นแต่ให้คะแนนทางนี้
คือคำตอบแบบมันคือทางนี้เลยนะ
ใช่ก็คือใช่ไงคำตอบก็ว่าอย่างนี้ไง
แต่ หนูเริ่มเห็นด้วยกับฝั่งนู้นแล้วนะคะ
คือหนูเข้าใจ อะไรนะฮะ
หนูเริ่มเห็นด้วยกับฝั่งนู้นแล้วเพราะว่าคนเริ่มจะไม่หงุดหงิดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกให้น้องจอยกับน้องแอนเนี่ยนะครับผม เขาได้หายหงุดหงิดกันสักนิดหนึ่งตอนนี้อารมณ์ปี๊ดเหลือเกินส่วนคุณผู้ชมก็อย่าลืมโทรมาเชียร์น้องทั้งสองด้วยนะ 026159040 เดี๋ยวกลับมาฟังข้อคัดค้านกันสักครู่เดียวกับรายการ
ค่ะ
Knock Out เดี๋ยวมาโทรมาเชียร์นะน้องเขาหงุดหงิดแล้ว
Knock out
เออจริงๆ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าเนี่ย คิดได้ไงวะ
อย่างฮา
เป็นอย่างนี้ตลอดเป็นอย่างนี้คนที่โทรมาเป็นอย่างเงี้ยลักษณะ
ตอนที่
จอยจำ
ประมาณเนี้ย
เลี้ยวตลอด
ได้ป่าวว่าต้องพูดอะไรบ้าง
หลอกบ้างอะไรบ้าง
คัดค้าน เรื่อง คัดค้านมันไม่จริงไม่จริง คนไม่มันก็ต้องไม่จริงอยู่แล้วคัดค้าน
ก็เหมือนประมาณว่า
ของพี่แอนพูดอะไรนะ
คนพูดไม่นานแล้วก็ไป
ก็ไปเรื่องอะไร
แต่อากาศอยู่กับเรานาน
อ๋อ นี่
เดี๋ยวแอนพูด
อ๋อพี่แอนมันมีอะไรบ้างนะคะ
มันคงเป็นการ
ก็บอกว่าแต่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วไงที่หมาบ้า
อ๋อ
อันนี้เราก็อธิบายไปแล้วกัน
หาประเด็นอื่นอีก
30 วินะจ๊ะ
อันนี้เบรกไหนครับ3 2
เบรก3ครับ
เบรก3
คัดค้านคนคัดค้านอากาศ
คนก็ตาย
อย่ามาพูดถึงข้อคัดค้านของ
เออเดี๋ยวก็ตายอยู่
คนไม่สามารถทำให้โลกแตกได้
ข้าม
ของน้องจอยก็บอกว่า คนเนี่ย ไม่นานก็ไป
ไม่งั้นก็ตาย
แต่อากาศเนี่ยอยู่กับเราทั้งชีวิต
7 6
เหมือนกับเขาดูแล้วเขาเหมือนจะมีประโยชน์มากกว่า
5 4 3 2 1
อุ้ยเข้าอีกแล้ว เอาละครับกลับมาอยู่ต่อนะฮะแม่กับรายการ Knock Out
Knock Out นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆ AF8 นะคะและก็แฟนคลับที่เยอะมากจริงๆ
ใช่แล้วนะครับผม
เต็มห้องส่ง
เมื่อสักครู่นี้นะฮะตัดกลับมาเบรกนี้คือได้เห็นแฟนคลับก่อนเลย
ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า ตรงนี้ไม่ใช่นะครับคือตรงนี้เนี่ยเขามาเชียร์น้องๆจริงๆไม่ได้รวมตัวกันแล้วก็รอถุงยังชีพแต่อย่างใด นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เข้าใจตรงกันด้วยนะฮะ
ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว
ใช่นะครับเอาล่ะเบรกนี้กลับมาเป็นเรื่องราวของการคัดค้านแล้ว
ค่ะ
น้องจอยกับน้องแอนบอกว่าขึ้นมากเลยทีเดียว
แอน
น้องแอน
ค่ะ
เรียกลำบากเนาะต้องมาแบบ
เปลี่ยนชื่อได้เลย
ออนแอนนะต้องนึกให้ได้ว่าออนแอนออนแอน
ออนแอนใช่ค่ะเป็นคนออนแอนมาก
ถูกจ้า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 
น่ารักอ่ะ
ครับผมเริ่มฝั่งไหนก่อนเลยครับข้อคัดค้านฝั่งพี่ชาวก่อนต้นกับน้องเฟรมบอกเขาไปเลยว่าจริงๆแล้วอากาศเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ายังไงเนี่ย
อ่ะ
ก็ร้อนอยู่ดี
จริงอ่ะ จริงอากาศร้อนนะครับเข้าห้องแอร์ก็หายใช่ไหมครับ
อืม
ทาแป้งเย็นก็หายแล้วหรือว่าอาบ
อืม
ไปเย็น
น้ำ ถอดเสื้อก็หายแล้วครับ
ครับผม
ใช่แต่ว่าคนนะครับมันต้อง ดัด
คนก็เข้าวัดสิยะ
อะไรนะ
เข้าวัดไง
อย่ามาแถ
ร้อนกว่าเดิมร้อน
โอ้โห จอยขอให้ฝั่งพี่ได้เอ่ยอะไรเนี่ย
คนนะ
จอยอย่าเพิ่งใจเย็นๆพี่รู้ว่ากำลังปี๊ดนะครับอ่ะต่อน้องเฟรม
มามันยังไม่พูดเลยเนี่ย
ครับถ้าเป็นคนนะครับมันต้องเริ่มดัด สันอะไรก็ว่ากันไป
สันใน
ใช่สัน
สันใน
สันอะไรสักอย่างนะครับดัดมันต้องเริ่มดัดกันไปตั้งแต่แรกเลย
คือตรงนั้นเนี่ย มันต้องใช้วิธีการฝึกฝน
ไม่แต่จริงๆแล้วอ่ะคนมันจริงๆคนถึงเขาทำให้เราอารมณ์เสียแต่ถ้าเราเป็นคนจิตใจที่งดงามและดีมากเราก็จะไม่
ใช่
ก็จะไม่โกรธ
อารมณ์เสียตามกับ
อ่
ใคร
เขา
า
ถูกไหมเราก็
อย่างนี้เรายิ่งไม่อารมณ์เสียกับอากาศเลยเพราะเราเป็นคนจิตใจดี
อากาศเนี่ยเดี๋ยวก่อนอากาศเนี่ยที่อารมณ์เสียเพราะว่าบางครั้งสมมติเราจะไปทานข้าวหรืออะไรเงี้ยคือสมมติอาหารมันบูดหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้เราป่วยเรานู่นนั่นเข้าโรงพยาบาลเสีย
อ๋อใช
แต่
ค่านู่นนั่นนี่เต็มไป
่
เอมมี่เป็นคนจิตใจดีเอมมี่ต้องเข้าใจไง
หมดเลย เป็นคนจิตใจดีก็เข้าใจแต่พอเรากินเข้าไปแล้วแล้วมันเข้าไปอยู่ในร่างกายคนที่ต้องมานั่งรับทุกข์ก็คือเรา
ใช่ป่ะ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่า
แต่เราเข้าใจไงแต่เราเข้าใจ
มันเป็นเพราะอากาศ
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนจิตใจดีเราก็มันก็เราก็ไม่ได้โทษอากาศซะทีเดียวแต่มันก็มีแต่มันก็เหนื่อยไงเหนื่อยวิ่งเข้าห้องน้ำวันละหลายรอบมันเหนื่อยอ่ะเออจริงๆใช่ไหมพวกเรา
แต่ขี้แตกใช่ไหม อ๋อจิตใจดีคิดแตกนี้ นะครับผม บางทีมี่ก็รับไม่ได้
เราไม่ได้
ครับผมมีอะไรกันบ้างนะฮะสำหรับนอกจากอากาศร้อนเราก็เดินเข้าห้องแอร์ไปสบายๆ
ใช่ครับ
ใช
เย็นๆ
่
นะฮะแต่คนเนี่ยก็ต้องมาดูเปลี่ยนนิสัยกันนิดนึง
ใช่
นะฮะนอกจากนั้นเราก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอากาศเนี่ย มันพูดยั่วโมโหไม่ได้นะ
ถูก
ตรงนี้คิดว่า
อืม
เขาก็อยู่ของเขาใช่ป่ะ
ไงบ้าง
ไม่แต่ถ้าต้องถ่ายละครกลางแดดแจ้งๆอย่างสมมติละครกระบือบานอย่างเงี้ยที่ต้องถ่ายกลาง
มันไม่เหมือนคน
เดี๋ยว
<laughs>
ชื่อเรื่องอะไรนะ
กระบือบาน
คือเป็นกระบือแล้วมันบานออกควายตัวใหญ่เหรอ
ไม่เหมือนโคบานอย่างเงี้ยมันคือกระบือกระบือก็คือสมมุติเป็นนักแสดงเดี๋ยวเราก็ต้องได้แบบว่าสัมผัสกับการเล่นละครอะไรอย่างนี้มันก็ร้อนมากเพราะว่านักแสดงเนี่ยไม่ได้ใช่อาชีพต้องแบบว่าสบายนะ
อ๋อ พี่ แล้วไปถ่ายที่ไหนฮะเอมี่
ถ่ายทุ่งนาจริงๆพี่
แถวปทุม สุพรรณ
ไกลอ่ะ หลายที่มากเขาบอกว่ามันร้อนมากแล้วเราไม่ได้มีห้องแอร์ที่จะแบบว่าคอยแบบมานั่งพักหรืออะไรอย่างงี้ถูกป่ะเพราะแบบ
แล้วเป็นแบบ อ๋อใช่ใช่ใช่ อ่าฮะคือ location เป็นอยู่ในทุ่งเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องปูเสื่อนอนแล้วมันก็ร้อนไงมันก็ทำให้แบบ
แล้วอย่างนี้ไปหลบ
ก็เลยโมโห
ในร่มนะหายังไงอ่ะ
ก็เลยโมโหอากาศร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เราไม่ได้โมโหแต่เราแค่เรารับมันได้มันเราเป็นคน
อ้าว
แต่ว่า
จ้า
มันก็
จริงเหรอครับ
ใช่ป่ะ
<laughs> จริงเหรอ
น้ำเสียงเริ่มเข้าใจอากาศมากเลย
แต่จริงๆแล้วประเด็นเนี้ยนะถ้าเกิดว่าเราต้องไปถ่ายละครในที่ที่อากาศร้อนเนี่ยแล้วก็คนที่เราจะโกรธคือคนเขียนบทหรือผู้กำกับมากกว่าไม่ใช่
รับได้
อ้าวแล้วใครจะจ้างเราล่ะ
อากาศใช่ป่ะ
ถ้าเราเป็นนักแสดงที่นิสัยไม่ดีแบบนั้นเขาก็ไม่จ้างเราเราก็ทำตัวไม่น่ารักอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เราก็ไม่ได้นิสัยไม่ดีแต่เราก็คิดในใจว่าเนี่ยที่มันร้อนเนี่ยเพราะเป็นเขาสั่งให้เรามาสถานที่นี้
อย่าไปโทษอากาศเลย
ใช่มันไม่ใช่เราอากาศ
แต่ถ้าเราโทษอากาศแต่
ไม่เราไม่ได้
คิดว่าบทมันพาไปดีกว่า
ถ้าเราโทษอากาศ
ใช่
ถ้าเราโทษอากาศมันก็เหมือนเราพูดกับลมพูดกับอากาศเนี้ยแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรเรากลับมาแต่ถ้าเราไปโทษผู้กำกับโทษคนเขียนบทเราก็จะโดนเขาเฉกหัวกลับมา
ไม่แต่เราก็ไม่ได้โทษเขาเลยครับแล้วก็คิดอยู่ในใจแล้วก็รู้ว่าคนที่ทำให้เราต้องมาเจอกับสถานที่เนี้ยคือคนเหล่านี้แต่เราก็ไม่ได้ไป
เลยอ่ะ
ใช่ต้น
บอกว่าเฮ้ยพี่
สรุปน้องต้นไม่รับเล่นละครนะคะ
ไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คือมันเป็นเหตุผลที่ต้นเขาอยากจะบอก
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ณตอนนี้
อ๋อโอเค
แต่ละครเนี่ยรับมากจริงๆนะครับผม
รับมากบทอะไรก็รับคนสวนก็รับ
ครับผม บางทีรับซ้อนกัน3เรื่องเลยนะครับเพราะกลัวไม่ได้เล่น <laughs> นะฮะอ่ะฝั่งของน้องเอมี่บ้าง
อ่ะ
ฝั่งเราเราไม่โทษใครเนาะ
พี่แอนจัดไปเลยจ้ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
โอ้โหจอยพี่รอจอยอยู่เนี่ยรอจอยแค้นนู่นแค้นนี่พอเข้าพี่แอนจัดเลยค่ะ
จริงๆแล้วคือเราไม่ควรจะโทษคนนะคะเพราะว่าคือเราอย่างที่เอมี่บอกก็คือเราต้องหายใจเข้าลึกๆคิดในทางบวกใช่ไหมคะแล้วก็ต้องโทษลมโทษฟ้าโทษอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ใช่ปะ
ไหมเพราะว่าแบบทำให้เราผิวเสียเนี่ยต้องไปฉีดเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็แบบหน้าเป็นฝ้านี่ต้องไปเสียตังค์รักษาแบบเต็มที่
ครีมกันแดดเครื่องสำอางแป้งนี่หมดเร็วมากนะว่าอากาศร้อนนี่ต้องเติมตลอดเวลา
ใช่ป่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องสงสารช่างแต่งหน้านะคะแบบ
ทำไมไม่ใช้ปูนปลาสเตอร์ครับ
ไม่ได้ด้านขนาดนั้น
ฉาบไว้บางๆไงครับ
เสร็จ แล้วน้ำก็น้ำเหงื่อก็จะโดนขนตาก็จะหลุดกาวเกินอะไร
ขนตาหลุด
โอ
อย่างเงี้ย
แล้วก็
้
หน้าก็จะมันโอ้
ตาบอด
หน้าร้อนนี่หน้าเจ๊งเป็นแถวเลยนะครับผู้หญิง
เยอะ รับไม่ได้
ไม่น่าล่ะหน้าหนาวอะสวยกว่าหน้าร้อนเยอะมากเลย
เดี๋ยวนะกาวขนตาหลุดก็ต้องไปโทษคนผลิตสิจะไปโทษอากาศได้ไง
เออ
อ้าว
ไม่จริงเพราะว่า
ใช่
เอา
คนอยู่ได้ไม่นานเนาะ
โทษคนผลิตอะ
เออใช่คือเดี๋ยวก็ตายแล้วไงเข้าใจปะ
คนอยู่ได้ไม่นานใช่ ตลอดเลย
อ๋อคนอยู่ไม่นานเดี๋ยวทำไม
ใช่เดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวก็ตาย
ไม่เดี๋ยวโลกก็แตกแล้วก็ไม่มีอากาศแล้วเหมือนกัน
เออ
อ้าวก็นี่ไงอากาศทำให้เราหงุดหงิดปะ
อ้าว อ้าว
ไม่คนต่างหากทำให้หงุดหงิดแล้วทำให้แบบ ทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำให้โลกแตก
ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้สึก แต่นี่มันเดือนมีนาตอนนี้กำลังจะ 40 องศาแล้วนะแต่ว่าถ้าเดือนเมษาปุ๊บเราสองคนอาจจะ
ทุกคนปิดแอร์ค่ะทุกคนปิดแอร์ค่ะ
ก็เล่นสงกรานต์
รู้สึกถึงความ
ใช่วันที่ 14 13 14
อ้าวผิวเสียไหมล่ะ
หิว
อย่าให้ฉันรู้เธอทา
อย่า
อย่าทากัน
กันแดด
ไม่
อย่าทาครีมกันแดดนะ
เล่นหลัง เล่นหลัง 5 โมงจ้า เล่นหลัง5 โมงจ้
เนี่ย
ครับ
เราหงุดหงิดอากาศไงเพราะว่า
า
เวลา
ไม่ยอมเล่นกลางวันไงเพราะมันร้อนถูกไหมก็เลยหงุดหงิด
เพราะมันคนเยอะมากกว่าไม่ได้ไม่เกี่ยวกับอากาศครับ
แหมไม่อยากจะเมาส์นะคะเวลา ไปถ่ายงานหรือไปงานกลางแจ้งนะคะ
โอ๊ยกลัวดำอ่ะ
จะต้อง SPF 100 ต้องฉีดตลอดเวแล้วก็ซับหน้าตลอดเวแล้วที่พื้นเนี่ย
หน้าพี่ดำไหมหน้าพี่ดำไหม
เอาตลอดแล้ว
หน้า
ตลอดเราจะบอกว่าพอซับเสร็จแล้ว
เออนี่มันเป็นรายการเราถกประเด็นกันอยู่ไม่ใช่การรายการแฉใช่ไหมพี่
กระดาษไม่ทิ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเป็น
ไม่ใช่
ไม่ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์เรารายการเราไม่ว่าเราไม่ว่าอะไรได้
สิ่งที่น้องเขาชอบ จอย อ่ะต่อพี่ก็อยาก ฟังแชมป์นิดนึง
คือพี่ต้นเนี่ยพอซับหน้าปุ๊บซับไม่ถึงเต็มแผ่นไม่ถึงเต็มแผ่นเลยค่ะทิ้งไว้ที่พื้นโลกร้อนโลกร้อนละ
มาก
ทำร้ายไหม
ต้นทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่จริง
เพราะว่าต้นจะใช้ใหม่ไงครับ เข้าใจไหมฮะ
เดี๋ยวเราก็รู้ว่าเราวางเอาไว้ตรงไหนใช่ไหมพี่เราก็เก็บมาใช้ต่อ
พอปุ๊บเสร็จอ่ะพอทีนี้ ก็หยิบขึ้นมาปั๊บแล้วก็พลิกหน้าอีกหน้าหนึ่งคือมือไม่ว่างไงตรงนี้ใช่ไหมต้น
ที่พื้นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นคนที่ใช้เครื่องสำอางเปลืองมากเพราะว่าต้องซับตลอดเวลาหน้าพี่ดำไหม หน้า
ด
ตลอด
พี่ดำไหม
แล้วฉันนั่งอยู่อย่างเงี้ยโดยที่แบบว่าหน้าฉันก็เยอะมากแต่ว่าคือฉันก็ซับจนอิ่มแล้วก็คงเผื่อกันมาแล้วแหละ
ำ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะคะหลังจากเราได้ถกเถียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งของหญิง
เดี๋ยวเอมี่เฟรมว่าไงนะ
เฟรมบอก
เดี๋ยวผมงงว่ามันถึงเรื่องอะไรแล้ว
เฮ้ยพวกเราเป็นห่วงเฟรมด้วย ให้เขาได้เดินทางไปกับเราด้วย ไม่ใช่ว่าปล่อยเขาอยู่ข้างนอกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถึงไหนกันแล้ว เรื่องตรงหน้าตรงนี้เฟรมบอกได้คำเดียวว่าวันหนึ่งเจอน้ำสองรอบ
นี่ไงครับ เพราะว่าคนใช่ไหมเฟรมเพราะว่าคนเป็นแบบ
เช้ากับเย็น
เอ้าเข้ามาถึงเรื่องนี้แล้วเหรอ
นี้นะเป็นแบบนี้ใช่
ไม่แต่ฟังแล้วฝั่งสาวๆนี่มีเหตุผลแบบสุดเลยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่โทรเข้ามานะคะก็บอกว่าช่วยฟังเหตุผลกันนิดนึงค่ะตอนนี้เรามีอีกสายหนึ่งเข้ามาแล้วค่ะพี่เชา
มาก
ใช่แล้วนะครับผมรีบโทรเข้ามา
ค่ะ
026159040 ถ้าฝั่งพี่ชาวน้องเฟรมกับน้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องราวของคนทำให้อากาศร้อน
คน
ค่ะ
ใช่
ฮะ
ถ้าฝั่งของน้องจอย
ทำให้
คนให้
หงุดหงิด
ทำให้หงุดหงิดถ้าเป็นน้องจอยกับน้องออนแอนแอนแอนเห็นไหมยังเรียกผิดแอนก็จะเป็นเรื่องราวของอากาศทำให้หงุดหงิดนั่นเองคุณผู้ชมคิดว่าอะไรหรือว่าชอบฝั่งไหนโทรมาเลย
อากาศค่ะ